ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอนิทานเรื่องนกกระจาบ นานมาแล้วมีนกกระจาบหลายพันตัว อาศัยอยู่ในป่า พรานนกไปถึงที่อยู่ของนกกระจาบแล้ว ทำเสียงเหมือนนกกระจาบร้อง พอรู้ว่านกกระจาบมารวมกันหลายตัวก็เหวี่ยงตาข่ายไปคลุมนกไว้ แล้วรวบริมตาข่ายเข้ารวมกัน ใส่กระเช้ากลับไปบ้านขายเลี้ยงชีพ วันหนึ่งนกกระจาบตัวหัวหน้าฝูงกล่าวกับบริวารของตนว่า พรานนกผู้นี้ทำให้ญาติของเราชิบหายไปเสียมากแล้ว เรารู้อุบายอย่างหนึ่งที่เขาจะจับเราไม่ได้ แต่นี้ไปพ่อเขาเหวี่ยงตาข่ายเข้าคลุมพวกเรา ต่างตัวก็จงยกตาข่ายขึ้นพร้อมกัน พาไปทิ้งเสียบนพุ่มไม้ไผ่แห่งหนึ่ง เมื่อทำเช่นนี้ เราก็จะรอดหนีออกทางข้างล่างได้ นกทั้งปวงก็รับคำ รุ่งขึ้น เมื่อถูกตาข่ายคลุม ก็ยกตาข่ายขึ้นได้ เหวี่ยงเข้าที่พุ่มไม้ไผ่ลอดลงภายใต้หนีไปได้ พรานนกมัวปลดตาข่ายกว่าจะแล้วเสร็จก็หมดเวลาไม่ได้อะไร มือเปล่ากลับบ้าน ภรรยาเขาโกรธจึงพูดว่าเจ้าช่างไม่ได้อะไรติดมือมาสักวัน ชะรอยจะมีที่บำเรออื่นอีกกระมัง สามีตอบว่าแม่คุณ บำเรอใครที่ไหนอีกเล่า นกกระจาบเดี๋ยวนี้มันช่างสามัคคีพร้อมใจกันไปด้วยกัน พอฉันเหวี่ยงตาข่ายไป มันก็ยกหอบเอาไปทิ้งเสีย ที่พุ่มไม้ไผ่แล้วหนีไปเสีย แต่มันคงจะพร้อมใจกันไม่ได้ตลอด เมื่อใดมันเกิดวิวาทกัน เมื่อนั้นแหละ ฉันจะจับมันให้หมด ถัดมาอีกสองสามวันนกกระจาบตัวหนึ่งโผงหากินตามพื้นดินไม่ทันสังเกต ก็เหยียบหัวนกกระจาบตัวหนึ่งเข้า นกกระจาบตัวนั้นโกรธว่าใครนะมาเหยียบหัวเราได้ นกตัวนั้นตอบว่า โอ้ ข้าไม่ทันสังเกต อย่าโกรธเลย ขอโทษเถิด ถึงอ้อนวอนเท่าไร นกนั้นก็ไม่หายโกรธ เลยวิวาททุ่มเถียงขยายกว้างออกไป และพูดอวดดีเลยไปถึงเรื่องยกตาข่ายว่า เอ็งเข้าใจว่าเอ็งยกตาข่ายตัวเดียวหรือ ดังนี้เป็นต้น ครั้นนกทั้งหลายวิวาทกัน นกตัวหัวหน้าคิดว่า ขึ้นชื่อว่าความวิวาทจะหาความเจริญไม่มีเลย ทีนี้นกเหล่านั้นจะไม่ยกตาข่าย จะพากันชิบหาย คนหานกก็จะได้โอกาส เราจะอยู่ด้วยในที่นี้ไม่ได้ ก็พาบริวารพวกที่เชื่อฟังตนไปที่อื่น ต่อมาอีก สามสี่ วันพรานนกมาแอบอยู่ที่นกกระจาบเคยอาศัยอยู่ ครั้นนกกระจาบมารวมกันก็เหวี่ยงตาข่ายครอบไว้ ขณะนั้นนกกระจาบตัวหนึ่งพูดว่า ได้ยินว่าเจ้ายกตาข่ายขึ้น จนขนหัวร่วง ทีนี้ก็ยกขึ้นสิ อีกตัวหนึ่งกล่าวว่า ได้ยินว่าเจ้ายกตาข่ายขึ้น จนขนปีกร่วง ทีนี้ก็ยกขึ้นสิ เมื่อต่างเถียงกันว่า เจ้ายกขึ้นสิ เจ้ายกขึ้นสิ พรานนกก็มารวมเอาตาข่าย รวบใส่กระเช้ากลับเข้าบ้าน พระศาสดาทรงนำอดีตนิทานนี้มาเล่า แล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การวิวาทกันไม่ควร เพราะการวิวาทเป็นต้นเงื่อนของความพินาศดังกล่าวมา คติธรรมที่ได้จากเรื่อง ความสามัคคีเป็นพลัง การที่นกกระจาบเคยอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี ทำให้พวกเขามีความสุขและปลอดภัยจากการถูกจับ ความแตกแยกนำไปสู่ความพินาศ เมื่อนกกระจาบแตกความสามัคคี ต่างคนต่างเอาตัวรอด ก็ทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตรายและถูกจับในที่สุด การรู้จักช่วยเหลือกันและกัน การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หรือเพื่อนร่วมงานเป็นสิ่งที่ควรทำ เพราะจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จร่วมกัน การมีสติ การมีสติยั้งคิดก่อนที่จะทำอะไรจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความผิดพลาดและอันตรายได้ การรู้จักใช้ปัญญา การรู้จักใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า จะช่วยให้เราสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ นิทานเรื่องนกกระจาบเป็นอุทาหรณ์สอนใจที่ดีว่าการร่วมมือกัน ร่วมใจกันเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต และความแตกแยกจะนำมาซึ่งความสูญเสีย ขอบคุณที่รับชม หากท่านมีข้อคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันเข้ามาได้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุข ปราศจากทุกข์ โศก โรค ภัย เจริญด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ